ดวงชะตาวันที่ 31 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ และมีโอกาสที่จะได้รับการคุ้มครองหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การเงินมีความโดดเด่นแต่ต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อย การงานแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่างในเนื้องาน แต่จะมีโอกาสได้ทำงานหรือร่วมหุ้นกับคนคุ้นเคยที่ไว้ใจได้ ซึ่งจะช่วยให้ภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งเบาบางลงไปได้ การเงินมีเงินทองไหลเข้ามามาก แต่ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานที่หนักหน่วงเช่นกัน นอกจากนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีคนนำเงินมาใช้หนี้คืนให้โดยไม่คาดคิดมาก่อน ความรัก ข้อมูลจากแหล่งที่รวบรวมไว้ไม่ได้ระบุการทำนายสำหรับวันนี้โดยตรง โดยรวมแล้วมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและเป็นปึกแผ่นมากขึ้น สุขภาพ ควรระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร เช่น อาการปวดท้อง ท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความเหนื่อยล้าที่สะสมจากการทำงานหนักที่ต้องใช้พลังงานอย่างมาก อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายในระยะยาว สิ่งที่ควรทำ ควรบริจาคเงินให้กับองค์กรที่ส่งเสริมด้านการศึกษา เพื่อเสริมพลังแห่งความสำเร็จ และนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิต สิ่งที่ไม่ควรทำ ทานอาหารที่ไม่สะอาดและละเลยการพักผ่อนที่เพียงพอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ควรให้ความสำคัญกับการเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและสะอาด และหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดความเครียด